สวัสดีครับ คลิปนี้มีงานจาก McFarlane Toy มาให้ดูกันนะครับ เป็นงาน Action Figure Scale 1:10 นะครับ character เนี่ยนะครับจะเป็น character จากหนัง Black Adam ที่รับบท Black Adam โดย The Rock นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันฮะ และสำหรับแฟน DC Comics ห้ามพลาด Secretlab TITAN Evo 2022 The Batman Movie Edition มีจำหน่ายแล้วทาง Shopee เท่านั้น เอาตัวงานออกมาจากกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัว Action Figure นะครับ นอนมาในถาดพลาสติกใสนะครับ จะมีเป็น Part Effect มา 2 ชิ้นนะครับ Part Effect เนี่ยจะมีเป็นสกอตเทปแปะกันหล่นมานะฮะ แล้วก็จะเป็นตัว Action Figure นะครับ จะมีเป็นลวดนะครับ เป็นลวดใสๆนะครับ รัดมานะครับกัน Action Figure หลุดจากตัวแพ็คนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล่องนะครับ ด้านหลังนะฮะ จะมีเป็นตัวฐานช่วยยืนนะครับ วงกลมนี่คือฐานช่วยยืนของเขา แล้วก็จะเป็นการ์ด Black Adam นะครับสำหรับตัว Action Figure นะครับ ก็จะเป็นการทำสีมานะครับ คือ body เขาเนี่ยนะครับ เป็นชิ้นยาง PVC นะครับ แล้วก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ ตามข้อต่อตามจอยต่างๆนะครับ ใครเคยแกะพวกงานมาทำสีเนี่ย น่าจะเห็นว่ามันมีเป็นพลาสติก ABS นะครับ ตามข้อต่อต่างๆ แล้วก็ในส่วนของหัวนะครับ ลงสีมาแล้วนะครับ หัวเนี่ยเป็นชิ้นยาง PVC นะครับ การลงสีชิ้นยาง PVC ผิวมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ ดูบางมุมเนี่ยคือดูมีความเป็น The Rock หรือว่า Dwayne Johnson เลยนะครับ แต่ว่าบางมุมก็จะดูแบบน่าดูหลอกๆหน่อยนะครับ คืออาจจะต้องไป paint เพิ่มนะครับ แต่ว่าไอการ paint ไอพวก skin tone อะไรพวกนี้นะครับ มันยากนะ ต้องใช้ความชำนาญสูงนะครับ ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยส่งช่างดีกว่า ช่างนี่ก็อยู่ตามกลุ่มใน Facebook มีหลายคนมากที่เก่งๆนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้บริการของน้องไว้อยู่นะครับ คือตัวเนี้ยผมสั่งหัวดิบนะครับ เป็นหัว custom มารอเลย สั่งจากเพจคัดเค้น pre-order นะครับ ที่เขาเปิดรับ pre-order หัวดิบอะนะครับ มันจะมีหลายสเกล ผมเคยทำรีวิวเรื่องหัวไปแล้ว ลองไปหาคลิปเก่าๆที่เป็นงาน custom หัวดูนะครับ ก็ไปสั่งหัวไปแล้ว แล้วก็เหลือน้องไว้ทำสีให้ แล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่หัวเดิมเนี่ยก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสมากนะว่าจะต้องเหมือนเป๊ะๆเนี่ยผมว่ามันก็พอได้นะ คือบางมุมคือเวลาหันข้างนี่ดูเป็น The Rock เลยนะครับ แต่ว่าบางมุมก็ดูหลอกๆหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้เหมือนทุกมุมนะครับ แต่ว่าถ้าไปวางโชว์เนี่ยต้องการ character ของ Black Adam เนี่ยผมว่าใช้ได้นะในส่วนหัวเนี่ยในส่วนของรายละเอียด body นะครับ มีการทำสีมาในส่วนของสายฟ้าตรงกลางลำตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเต็มไปหน่อย มันดูชัดไปหน่อย ซึ่งในตัว ชุดของตัว Black Adam ในภาพยนตร์เนี่ย ผมเห็นมันเป็นสีทองแบบปะปลายอ่ะ มันไม่ใช่แบบเต็มขนาดนี้นะครับ และชุดมันจะไม่ใช่ detail ประมาณนี้ แต่ก็เป็นเรื่องปกติของ McFarlane อยู่แล้วที่ทำสีออกมาไม่เหมือนไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเนี่ยนะครับ ตัว Dwayne Johnson เนี่ยจริงๆนะ ตัวโปรไฟล์เขาจริงๆเนี่ยสูงประมาณที่ผมไปหาดูน่าจะ 190 นะครับ ส่วนเฮนรี่คาวิลที่รับบทเป็นซูเปอร์แมนเนี่ยสูงประมาณ 185 แต่ว่าหุ่นไอตัว Action Figure เนี่ยเวลาทำออกมาตัวใกล้กันเลยนะครับ จริงๆ The Way ต้องตัวใหญ่กว่ากล้ามต้องบึกกว่านะครับ แต่ว่าที่เทียบให้ดูตอนนี้นะครับคือเหมือนซูเปอร์แมนจะตัวสูงกว่าและเหมือนจะกล้ามใหญ่กว่าด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในแง่ของการผลิตก่อนผลิตหลังนะครับเขาก็คงไม่ได้วางแผนก่อนว่ามันจะมีตัว Black Adam ออกมาแบบประมาณนี้มั้งก็เลยทำตัวออกมาแบบตัวมันเล็กเล็กกว่าตัวซูเปอร์แมนซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับ ในส่วนหัวนะฮะสามารถก้มหน้าได้นะครับในก้มหน้านะครับ เงยหน้าได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ แล้วก็แขนนะครับสามารถหมุนได้รอบแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ทำสีมันก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ เพื่อจะทำสีแยกชิ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงต้นแขนตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็นคราบๆเนี่ยนะครับ มันคือเดาว่าน่าจะเป็นพวกน้ำมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นคราบแล้วก็มันจะมันๆหน่อยนะครับเขาน่าจะใส่มาตามข้อต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเป็นคราบเนี่ยเห็นไหมมันๆเนี่ยพวกนี้นะครับจับดูลื่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงเอวนะครับ ตรงเอวสามารถขยับได้นะครับ เอวช่วงลำตัวอะไรพวกนี้นะครับนี่พวกนี้นะครับสามารถขยับได้นะครับ แล้วก็แขนนะครับพับได้ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนสีนี่ผมไม่แน่ใจนะ ในส่วนสีเนี่ยสีที่แขนที่เป็นสีทองนะครับ หรือว่าเข็มขัด หรือว่าสีตรงช่วงเท้าไอ้ช่วงขาเนี่ยนะครับ เหมือนในรูปโปรโมทจะไม่ได้ทำสีมานะ จะเป็นสีเดียวกับสีชุดเลย แต่ว่าเวลางานขายจริงนี่ทำไมเป็นแบบทำสีมา มันจะมีเป็น2แบบนะครับ เป็นแบบมีผ้าคลุมนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของขานะครับนี่นะครับ สามารถกดได้ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงเท้าสามารถขยับได้นะครับ ปรับองศานะครับ พับฝ่าเท้าได้ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ ในส่วนของจุดขยับนะครับ สรุปตัวนี้นะครับแอบผิดหวังในส่วนของความสูงนะครับ นึกว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ คือมันยืนเทียบกับงานสเกล1:10ด้วยกันแล้วเนี่ยมันไม่ใหญ่อย่างที่ต้องการนะครับ ในส่วนงานสีก็ตามสไตล์ McFarlane ครับ คือราคาถูกนะครับ อยากให้สวยก็ไป paint เอาเอง ตัวนี้นะครับราคามันอยู่ประมาณ 750 นะครับ รวมส่งก็ประมาณ 820 นะครับ หรือถ้าใครไม่คิดมากก็จัดได้นะครับ มองผ่านๆก็เหมือน The Rock อยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ